ร้านละค่ะพี่แก้วช็อปนะคะ จะมีสินค้ากลุ่มวิตามินนะคะ กดรับ coin ไปแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมีแจก coin ให้อีกนะคะ แล้วก็กดรับโค้ดส่วนลดก่อนนะได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าจ่ายเงินนะคะในระหว่างไลฟ์อะค่ะ โค้ดส่วนลดเนี่ยก็ใช้ได้ได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีกนะคะ ขอบคุณอ่าทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะคะร้านพี่แก้วช็อปนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยู่กันยาวๆแล้วเดี๋ยวพี่แก้วแจก coin เพิ่มให้อีกนะคะ เราจะมีแจก coin ตลอดไลฟ์อยู่แล้วค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ เป็นตัวนมผึ้งนะคะ นมผึ้งอันนี้มีหลากหลายยี่ห้อเลย ตัวที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นนมผึ้งนูโบริก แล้วก็นมผึ้งออสเวลไรท์นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ราคาก็ขนาดย่อมเยา ต่างกันไปแล้วแต่คนชอบนะคะสำหรับใครที่ชอบดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้สวยจากข้างในสู่ภายนอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ แนะนำทานเป็นตัวนมผึ้งนะคะ เพราะว่าตัวนมผึ้งอะค่ะ ช่วยทำให้นอนหลับสนิท แล้วก็ นอนหลับน้อยแต่นอนหลับสนิทบำรุงในเรื่องของผิวริ้วรอยนะคะ ทานต่อเนื่องค่ะ เห็นผลลัพธ์นะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดแชร์ กดติดตามนะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่าร้านที่แก้วนะคะ จะเป็นกลุ่มวิตามิน แล้วก็เกี่ยวกับอาหารที่ดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไฟเบอร์ หรือว่าคอลลาเจน หรือวิตามินในเรื่องของดวงบำรุงดูแลดวงตานะคะ ผิวนะคะ หรือว่ามาจากแปะก๊วยแต่ส่วนใหญ่จะเน้นทางสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวที่แนะนำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอ่านมผึ้งนะคะ จะมีทั้งของนูโบริก แล้วก็จากออสเวลไรท์นะคะสำหรับใครที่เคยสั่งซื้อซื้อทานอยู่แล้วนะคะ ลองกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายราคาเลยนะคะ ทานดีทานง่ายนะคะ ทานต่อเนื่องนะคะ ดูแลบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ตรงนี้นะคะ นมผึ้งนูโบริกนะคะ ราคาย่อมเยาราคาไม่แรงนะคะ หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูลนะคะ ทานได้อย่างต่อเนื่อง วันละหนึ่ง แคปซูลได้ค่ะ แนะนำนะคะว่าทานเป็นหลังอาหารนะคะ จะดีนะคะ หลังอาหารเช้าหรือว่าหลังอาหารเย็นก็ได้นะคะ แต่จริงๆนานทานเป็นหลังอาหารเช้าอ่าหลังอาหารเย็นค่ะ ก็จะดีกว่านะคะทำไมถึงต้องทานเป็นหลังอาหารเย็นนะคะอ่าบางท่านนะคะอ่าทานเป็นก่อนนอนเนาะบางท่านทานน้ำก่อนนอนแล้วจะทำให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกพี่แก้วก็เลยขออนุญาตแนะนำว่าทานเป็นหลังอาหารก็ได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องทานแล้วนอนเลย เพราะบางทีอะ ทานแค่แบบบางท่านทานน้ำน้อย ทานแค่นิดเดียวแล้วเข้าไปมันอาจจะไปติดตกตรงหลอดลม ติดอยู่ตรงคอทำให้ รู้สึกว่าไม่สบายตัวเวลานอนแล้วมันอาจจะไปจุกอยู่ที่อกอะค่ะ ตรงอกนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าวิตามินกลุ่มวิตามินนะคะทานแล้วต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงนะคะ อยากให้ทานแล้วก็นั่งตัวตรงๆสัก ห้านาทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ทานปุ๊บเอนตัวนอนลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันจะคาอยู่ที่คอมันจะคาอยู่ที่อก แล้วบางทีพอแน่นหน้าอกรู้สึกว่าวูบวูบวับตกใจว่าเอ้ยฉันแพ้หรือเปล่าบางทีมันก็มีวิธีการทานด้วยนะคะที่เราอะค่ะจะต้องอ่ะรู้ด้วยนะคะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพี่แก้วกดในเรื่องของส่วนลดให้นะคะจะแจกในตัวส่วนลดนะคะแล้วก็ให้ตลอดทั้งไลฟ์เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแจกคอยเพิ่มให้นะคะสำหรับท่านที่อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ นมผึ้งนูเบอริกของเราอะค่ะ แล้วก็นมผึ้งจากออสเวลไลท์ใครชอบยี่ห้อไหนหลากอ่าเลือกดูเลือก ช็อปนะคะในตะกร้าก่อนนะคะสำหรับอ่าคุณลูกค้าน่ารักน่ารักที่เข้ามาใหม่นะคะลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้นะคะเผื่อมีสินค้าตัวไหนที่ชอบอะค่ะนะคะ หลากหลายรายการเลยลองเลื่อนดูก่อนได้นะคะว่าเผื่อมีสินค้าตัวไหนที่ชอบกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้หรือว่าจะซื้อเพราะว่าได้โค้ดส่วนลดได้รับคอยไปแล้วซื้อในไลน์ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษไปนะคะตรงนี้ค่ะ อ่าตรงนี้ค่ะวันนี้จะมีตัวลิปสติกนะคะมาใหม่ด้วยนะคะใส่แมสก็ไม่ติดแมสนะคะตรงนี้ขออนุญาตแนะนำเลยพี่แก้วกดในเรื่องของตัวจัดส่งฟรีให้นะคะ โค้ดส่วนลดแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเดี๋ยวแจกคอยให้อีกนะคะตัวลิปสติกค่ะเป็นลิปสติกใหม่นะคะมินิแมสนะคะทาได้ไม่ติดสำหรับต่อไปที่เราจะมาแนะนำมาค่ะจะเป็นตัว ไลซิ่งนะคะวิตามิน วิตามินซีนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวผดผื่นไม่มั่นใจเป็นวิตามินซีที่ช่วยนะคะดูแลนะคะในเรื่องของตัวผิวนะคะเป็นสิวโดนแดดอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะว่าอ่าวิตามินของฉันเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่แก้วกดให้นะคะอ่าในเรื่องของตัวชุดผิวค่ะบำรุงผิวพรรณซิงค์พัดนะคะวิตามินราคาดีนะคะสามสิบแคป อ่าขอโทษค่ะตรงนี้กระปุกละสามสิบเม็ดนะคะลองเลือกดูก่อนได้เลยสำหรับอันที่แนะนำไปตัวแมสไม่ติด ไม่แม้อ่าลิปที่ทาเราไม่ติดแมสนะคะตรงนี้ก็อยู่ในตะกร้าเลยนะคะแล้วก็วิตามินตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ชุดที่ดูแลผิวนะคะไลซิงพัทนะคะตัวนี้ราคาย่อมเยาราคาน่ารักน่ารักเลยนะคะมีให้เลือกเลยนะคะเป็นตัววิตามินซีดูแลในเรื่องของผิวนะคะสำหรับอ่าคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าร้านพี่แก้วช็อปนะคะ ลองเลือกดูสินค้าในตะกร้าได้ก่อนเลยเลื่อนดูได้นะคะหรือว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษก็ทักถามได้ค่ะตอนนี้ค่ะก็แนะนำมาถึงตัววิตามินที่ดูแลในเรื่องของสิวแล้วก็ผิวพรรณนะคะวิตามินซีไรพัดนะคะตรงนี้นะคะอยากให้เขาลองเลื่อนดูก่อนค่ะเผื่อจะมีตัวไหนที่ชอบนะคะแล้วก็วันนี้จะมีตัวผลิตภัณฑ์ของตัวอามาโดค่ะ มาแนะนำนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวอ่า อามาโดนะคะเบนซีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่จะมาแนะนำนะคะหนึ่งกล่องอะค่ะจะมีสิบเม็ดนะคะ ราคาย่อมเยาเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของตัวสุขภาพนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะสิบเม็ดนะคะ ตรงนี้ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าใครที่ตามหาอยู่หรืออยากได้สินค้าตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ลองกดสั่งไว้ในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นตัวอามาโดกล่องสีทองกระปุกสีทองเราก็มีมาให้นะคะ เดี๋ยวพี่แก้วแกะแจกในเรื่องของโค้ดส่วนลดให้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้นะคะ ว่าชอบเป็นสินค้าตัวไหนนะคะ ก็เลือกดูเลือกชมก่อนได้เลยนะคะ ร้านพี่แก้วค่ะมีสินค้าหลากหลายนะคะ ของกินของใช้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ ลองเลือกดูก่อนได้นะคะ ตัวไหนที่ตามหาอยู่อะค่ะ ก็ลองเลื่อนดูก่อนได้นะคะ จะมีกลุ่มวิตามิน กลุ่มอาหารวันนี้นะคะ มีให้ดูหลากหลายเลย เราก็มีนะคะ ตรงนี้พิเศษเลย มีความน่ารักมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าคุณน้องๆนะคะ ที่ชอบในเรื่องของตัวกล่องสุ่ม วันนี้เราก็มีกล่องสุ่มของ Pop Mart มาให้นะคะสำหรับบางท่านที่ไม่อยากออกไปข้างนอก อยากได้กล่องสุ่มนะคะ การันตีจากยอดขายของกล่องสุ่มเลยนะคะว่า มีคนเข้าไปอะค่ะ ดูไปเลือกซื้อเลือกชมอยาก ได้กล่องสุ่มเนาะแต่เราไม่ต้องออกไปเดินตามหาตามห้างแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเลือกดูได้นะคะ กล่องสุ่มของ Pop Mart นะคะ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ ถ้าใครอยากเล่นอยากจับอยากลองนะคะ ลองดูได้นะคะ วันนี้ก็มีมาให้อยู่ในตะกร้านะคะ ลองดูในถุงส้มก่อนได้นะคะว่าชอบไหมสินค้าตัวไหนที่เรากำลังมองหาอยู่อะค่ะ เกิดในร้านพี่แก้วมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองกดเลือกดูนะคะ เลือกเลือกชมนะคะ เลื่อนดูก่อน มีสินค้าให้ดูได้หลากหลายเลยนะคะ เผื่อมีตัวไหนชอบนะคะ ก็กดใส่ในตะกร้าไว้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะวันนี้จะขออนุญาตมาตัวมาแนะนำในเรื่องของตัว Snail White ด้วยนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ ในเรื่องของตัวบำรุงผิวพรรณนะคะ ใครที่เคยใช้อยู่แล้ว แล้วกำลังตามหาหรือว่ากำลังอยากซื้อพอดีนะคะ ลองกดเลือกดูในตะกร้าได้เลยนะคะ มีทั้งเป็นตัวครีมบำรุง แล้วก็เป็นตัวเซรั่มนะคะ มีทั้งแบบกระปุกแบบขวดแบบพกพานะคะ ที่เป็นในเรื่องของตัวซองก็มีนะคะอ่าถ้า ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ Snail White นะคะ ใช้ดีใช้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลองเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งเป็นกระปุกเป็นขวดนะคะ แล้วก็เป็นแบบซองนะคะ ใครใช้ตัวไหนอยู่ค่ะ ตัวนี้ค่ะแนะนำเลย เพราะว่าพี่แก้วก็ใช้เองนะคะ ในเรื่องของตัว Snail White นะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้การันตีให้ดูเลยว่าใช้เองจริงเนาะ มันหดไปแล้วนะคะ ก็คือวิธีใช้อันนี้ถึงมันจะเป็นสองสีนะคะ แต่เวลากดออกมาเนี่ยค่ะ มันจะออกมาพร้อมกันนะคะ ออกมาพร้อมกันทั้งสองสีเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ทา แนะนำเวลาทานะคะ ก็ให้ทาขึ้นอย่างนี้นะคะ ทาขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่แนะนำให้ทาย้อนทาขึ้นจะดีกว่าเพื่อผิวพรรณนะคะ ในความเต่งตึงหรืออะไรค่ะ อ่า สเนลไว้นะคะ มีทั้งเป็นแบบซอง เป็นแบบกระปุก เป็นแบบขวดนะคะ ตรงนี้ ลองเลือกดูในตะกร้าก่อนได้นะคะ สำหรับคนที่ตามหาอยู่นะคะ กระติกน้ำแก้วเยติเราก็มีนะคะ ลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ตามหากระติกน้ำเก็บความเย็นนะคะ สามหนึ่งหก นะคะ สแตนเลส สามหนึ่งหก หรือว่าแก้วเยติอะค่ะ เราก็มีนะคะ ลองเข้าไปเลือกดูเลือกชมก่อนได้นะคะ ในตะกร้าถุงส้มเลยนะคะ ค่ะ สเนลไวท์อะค่ะ แบบซองมันจะเป็นแบบ เจ็ด มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เป็นแบบขวด แล้วก็เป็นแบบกระปุกนะคะ ใครที่ตามหาอยู่อะค่ะ ก็ลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะกลับเข้าสู่ร้านพี่แก้วช็อปนะคะ เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับกลุ่มวิตามินนะคะ กลุ่มอาหารนะคะ ตรงนี้ค่ะ วันนี้นะคะ อ่า มาแนะนำให้ กับทางคุณคุณทุนที่เข้ามาดูนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีในเรื่องของตัว อาหาร อินเทรนนะคะ เป็นตัวไส้อั่วนะคะ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะคะ ใครที่ตามหานะคะ ในเรื่องของตัวอาหารนะคะ ไส้อั่วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ไส้อั่วเชียงใหม่ แพ็คละห้าร้อยกรัมนะคะ ตรงนี้ค่ะ อร่อยน่าทานนะคะ การันตีจาก ยอดการสั่งซื้อนะคะ ที่อยู่ในตะกร้านะคะ ลองดูก่อนได้เลยค่ะ ตรงนี้ ใครที่ชอบทานไส้อั่วนะคะ แนะนำเป็นไส้อั่วนะคะ ชุด สองแพ็คอะค่ะ แพ็คละห้าร้อยกรัมนะคะ ตรงนี้วันนี้เราก็มีมาให้นะคะ ใครที่อยากหาไส้อั่วมาทานนะคะ ลองเลือกดูในตะกร้าได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมันหนึบญี่ปุ่นนะคะ เราก็มีมาให้เลือกเลยนะคะ ทั้งแบบหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็แบบห่อเล็กนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่อะค่ะ ลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วหรือว่ามันหนึบนะคะ ตรงนี้เราก็มีมานะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะวันนี้ค่ะ ใครที่ชอบของเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ตัวมะขามแช่อิ่มวันนี้เราก็มีมาให้นะคะ มะขามแช่อิ่มของเราอะค่ะ ฝักใหญ่นะคะ เป็นแบบทั้งไม่มีเม็ดแล้วก็ไม่มีเม็ดนะคะ ลองเลื่อนดูอยู่ในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ แนะนำลองเลื่อนดูในตะกร้านะคะ กดติดตามนะคะ กดหัวใจนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะคะ สินค้ามีหลากหลายเลยค่ะ ตอนนี้แนะนำมาในกลุ่มของตัว อ่ามะขามแช่อิ่มนะคะ แล้วก็มะม่วงแช่อิ่มตรงนี้นะคะ อยู่ในตะกร้าของเราเลยนะคะ ใครที่กำลังเปรี้ยวปากอยากทานผลไม้ดองนะคะ ลองเลือกดูก่อนได้นะคะ วันมันมันหวาน มันหวานวันหนึบ เราก็มีนะคะตรงนี้ค่ะเลือกดูก่อนได้เลยนะคะมันหวานมันหนึบเราก็มีแล้วก็ในเรื่องของตัวมะขามแช่อิ่มนะคะแล้วก็ตัวมะม่วงแช่อิ่มเราก็มีนะคะตรงนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งอ่ามะขามหวานนะคะมะขามหวานอ่าสำหรับคนที่ชอบใส่ อ่าของดองนะคะมะขามแช่อิ่มนะคะมะม่วงแช่อิ่มตรงนี้นะคะมีมาให้นะคะหรือว่าจะเป็นมะม่วงเบาอะค่ะเราก็คัดสรรร้านมาให้แล้วนะคะว่าร้านนี้อร่อยนะคะอ่าราคาน่ารักน่ารักย่อมเยานะคะแล้วก็รสชาติดีการันตีจากยอดการสั่งซื้อในร้านนะคะว่าขายดีมากนะคะตรงนี้ใครที่กำลังตามหาแบบของกินเล่นแก้ง่วงนะคะเปรี้ยวปากอยู่นะคะแนะนำเลยนะคะ มะขามแช่อิ่มมะม่วงแช่อิ่มนะคะมะดันดองนะคะมะม่วงเบานะคะตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะหรือแม้กระทั่งองุ่นดองลูกใหญ่ๆเราก็มีให้นะคะตรงนี้นะคะอยู่ในตะกร้านะคะ อันนี้พร้อมส่งหมดเลยนะคะมะดันเราก็มีนะคะสำหรับเป็นคุณแม่นะคะที่กำลังแบบเพิ่งตั้งครรภ์หรือว่าสำหรับสายขับรถยาวๆไกลๆแล้วก็อยากทานอะไรแก้ง่วงอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำได้เลยสำหรับคุณแม่บ้านนะคะคุณน้องๆที่ชอบสายนี้อยู่แล้วนะคะลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะเรามีมาให้แบบจุกๆเลยนะคะมีให้เลือกให้ชมหลากหลายหลากหลายตะกร้านะคะตรงนี้นะคะ อ่าทานกันไปแล้วเนาะเราก็มาทาลิปนะคะ สักนิดนึงลิปเราก็มีมาให้นะคะเป็นแบรนด์ที่ทาแล้วไม่ติด กับตัวแมสนะคะแล้วพอเรากินอาหารไปเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่าจุกไม่มั่นใจหรือว่าอยากให้รูปร่างเรากระชับนะคะก็จะแนะนำเป็นตัว ทิซ่านะคะ ของพี่เบนซ์พรชิตานะคะคุณแม่ลูกสามนะคะตอนนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอ่า อิซ่าค่ะของพี่เบนซ์พรชิตานะคะตัวใหม่มาแรงหุ่น เอส เอส เลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับคนที่ตามหาอยู่หรือว่าสนใจในตัวการกระชับลดน้ำหนักนะคะก็แนะนำเลยนะคะของแม่เบนซ์พรชิตานะคะคุณแม่ลูกสามนะคะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจหุ่นหลังคลอดหุ่นห่วงยางหุ่นลูกแพรหุ่นแอปเปิลนะคะตรงนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะ แบรนด์ใหม่นะคะอิซ่าของพี่เบนซ์นะคะตรงนี้ค่ะ มีอยู่ในตะกร้าให้แล้วนะคะลองเลือกดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับสายทานสาย healthy นะคะเราก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะขอแนะนำเป็นผงผักนะคะของพี่หอยพี่วิลลี่นะคะ กลิ่นหอมใบเตยนะคะทานง่ายนะคะตัวนี้ค่ะ จะเป็นอ่าผงผักรวมนะคะ ต่อซองจะอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทานง่ายมากเลยนะคะ ก็คือสามารถทานได้ในน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ หรือว่าน้ำเย็นนะคะ จะเป็นคนใส่แก้ว หรือว่าจะเป็นใส่ขวดเชคทานอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ สินค้าอยู่ในตะกร้าเลยนะคะ ถ้าชอบก็คือสามารถกดสั่งซื้อกดไว้ในตะกร้าไว้ได้ก่อนเลยได้เลยนะคะ แล้วก็พี่แก้วค่ะ ก็จะแจกในเรื่องของตัวโค้ดนะคะ ส่วนลดให้นะคะ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆ ก็เดี๋ยวจะแจกคอยให้อีกนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวสินค้านะคะ ก็จะเป็นตัวของในเรื่องของวิตามินค่ะ วิตามินตัวนี้นะคะ ขายดีมาก ราคาย่อมเยาน่ารักนะคะ แล้วก็ขายดีจริงนะคะ จะเป็นตัววิสต้าค่ะ มีหลากหลายในเรื่องของอ่า การดูแลนะคะ ถ้าใครที่ที่ชอบอะค่ะ วิตามินเสริมอาหารนะคะ ในเรื่องของตัวดวงตาค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ ในเรื่องของตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวคอลลาเจนวิตามินในเรื่องของตัวบำรุงข้อเข่า ข้อเข่านะคะ ตรงนี้ค่ะ กระดูกเสริมกระดูกนะคะ จะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวน้ำมันงาดำนะคะ สกัดเย็นนะคะ ราคาร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้สายสุขภาพอะค่ะ ต้องมีเลยนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ ข้อเข่าปวดเข่าเจ็บเข่าอะค่ะ มีให้ดูนะคะ ลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อน มีสินค้าตัวไหนที่ชอบนะคะ ก็ลองเลื่อนดูได้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ได้สินค้าด้วย รับโค้ดส่วนลดด้วย ไม่ต้องออกไปเดินหา ตรงนี้เราคัดสรรสินค้ามาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะลองเลื่อนดูในถุงส้มได้ก่อนเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนที่ชอบนะคะ อ่า จะเป็นในเรื่องของโปรตีนพืชก็มีนะคะ ตรงนี้นะคะ โปรตีนพืชสำหรับสาย อ่า อยากดูแลสุขภาพ อยากเพิ่มน้ำหนัก อยากลดน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็แนะนำเลยในเรื่อง อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวโปรตีนพืชเนาะ สำหรับใครที่จะควบคุมน้ำน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ค่ะช่วยได้เลยนะคะ โปรตีนพืชนะคะ ทานง่ายนะคะ ทานแล้วทำให้อิ่มนานนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่ค่ะ ในเรื่องของตัวเวย์โปรตีนเราก็มีมาให้นะคะ หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ได้ตาม อ่า ที่ชอบเลย ตามแบรนด์ไหนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่แก้วแจกในตัวของเครื่องเรื่องโค้ดส่วนลดให้ก่อนนะคะ ค่ะ โค้ดส่วนลดมาแล้วนะคะกดรับโค้ดส่วนลดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะขอแนะนำเป็นในเรื่องของตัวถุงผ้านะคะ ตรงนี้เป็นตัวถุงผ้านะคะ ขนาดไม่เล็กนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ จากโรงงานของเพื่อนพี่แก้วเองนะคะ โดยตรงเลยลองเลือกกดดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ ซื้อแจกซื้อให้หรือว่าซื้อไปทำบุญนะคะ ซื้อเป็นของชำร่วยตรงนี้นะคะ สายก็จะเป็นนี่เลยค่ะ สายผ้าเหมือนตัวกระเป๋าเลยนะคะ ตรงนี้ขายดีมากนะคะ ซื้อเป็นร้อย ซื้อเป็นพันตรงนี้อะค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้อยู่ในตะกร้าเลยนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ซื้อ หนึ่งร้อย ใบสามารถแถมเพิ่มให้อีก ห้า ใบได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้ในเรื่องของตัวถุงผ้าลดโลกร้อนเราก็มีนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขอแนะนำเป็นตัวสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากกลิ่น กลิ่นปากนะคะ น้ำลายบูดนะคะ ก็จะขออนุญาตแนะนำเป็นตัวยาสีฟันนะคะ เพราะพี่แก้วก็จัดฟันอยู่ก็ใช้อยู่ด้วยนะคะ การแปรงฟันนะคะ จะขออนุญาตแนะนำว่า ให้แปรงนะคะ ไม่แรงมากนะคะ แล้วก็แปรงแบบแห้งจะดีที่สุด ฟลูออไรด์มันจะช่วยเราได้นะคะยาสีฟันจะมีให้เลือกนะคะ หลากหลาย อันนี้ที่แนะนำก็จะเป็นตัวยาสีฟัน Wonder Smile นะคะ ช่วยในเรื่องของระงับกลิ่นปาก ลดคราบหินปูน คราบชากาแฟนะคะ เห็นผลลัพธ์ง่ายชัดเจนก็คือทำให้เรามั่นใจก็คือแนะนำให้แปรงก่อนนอนนะคะ พอแปรงก่อนนอนตื่นเช้ามาน้ำลายไม่บูดนะคะ ตรงนี้นะคะ การันตีจากการใช้เองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เหล็กนะคะ ดัดฟันหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีปัญหาเลยสบายใจเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ยาสีฟัน Wonder Smile นะคะ ราคาโปรโมชั่นก็จะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาดีมากเลยนะคะ ซื้อหลายหลายหลอดก็ยิ่งถูกไปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งแปรงสียาสีฟันเด็ก Wonder Smile Kids ตรงนี้นะคะ เราก็มีให้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย นิดๆค่ะ ถ้าเป็นของเด็กน้อยหรือว่าแปรงสีฟันเราก็มีมาให้เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กเล็กเด็กโตเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการกลืนลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้ดีจริงนะคะ บอกต่อนะคะ ไม่ต้องกังวล ก็ใช้ดีบอกต่อนะคะแปรงได้ทั้ง
ใช่ก็คือมันจะดูได้ก็คือใน
เช้าแล้วก็เย็นใช้แค่นิดเดียวนะคะ เท่าเมล็ด
ใน
เม็ดถั่วเขียวอะค่ะ
Google Drive ไง
ไม่ต้อง ใช้เยอะนะคะ
Google Drive ก็ได้ที่ที่พี่มันจะบอกอยู่แล้ว
ตรงนี้ ส่วนของคุณลูกๆของเด็กน้อยอะค่ะ ก็แปรงแล้วก็ไม่ต้องล้างออกได้เลยนะคะ
ของของไฟก็คือศูนย์สอง
ยาสีฟันรุ่นใหม่อะแปรงแล้วก็
ของทำเราต้องลองดูดูสอง
ใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่ว่าการแปรงแห้งของผู้ใหญ่อะค่ะ แนะนำว่า
แต่จริงๆมันก็ไม่ยากนี่นี่หว่าเพราะนี้มันก็ขึ้นภาพสูง
ไม่ต้องบ้วนน้ำแล้วก็ไม่ต้องเอายาสีฟันจุ่มน้ำนะคะ
แต่ว่าพี่ลองมาปรับ
สามารถแปรงได้เลยนะคะพอแปรงแล้วอะค่ะ
ปรับไม่ให้เกินยี่สิบนาทีก็ได้ มีทั้งสิบเจ็ดนาทีมีสิบเก้านาทีครึ่ง
ก็บ้วนน้ำปกติแปรงให้เสร็จก่อน แต่จะไม่แนะนำว่าให้เอายาสีฟันไปจุ่มน้ำแล้วค่อยใส่ยาสีฟันอันนี้ไม่แนะนำนะคะ
กี่นาทีอ่ะ
แล้วก็ไม่แนะนำให้บ้วนปากแล้วค่อยมาแปรงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันนะคะ
ก็ไม่ใช่แล้วอย่างนั้น อย่างนั้นก็เอาไม่เกินยี่สิบนาทีอ่ะเพราะว่าลองแล้วก็ยาก
เขาจะ
ถ้ามันโหลดขึ้นอ่ะมันจะขึ้นเป็น
เขาจะ
ก็ถ้ามันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์การโหลด
เคลือบฟันของเราได้ดีกว่าการที่เราอะค่ะ
ไล่ตั้งแต่ศูนย์
เอาแปรงไปจุ่มน้ำหรือบ้วนน้ำก่อนนะคะตรงนี้ค่ะ
ยังยากอีก
อ่า
ได้ดิมันไม่ขึ้น process ค้างไว้อะก็คือได้อยู่
ค่ะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ กล้องนะคะ ช่วยกดซื้อของเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ
ของพี่ก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ว่าพี่ไม่ได้คือสอง
แม่ค้าจะได้ไปซื้อ
สองวันที่ผ่านมาทำไม่ได้
โทรศัพท์ใหม่ค่ะ จะได้มีความคมชัดมากกว่าเดิม
ได้นะ
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ
ไม่เป็นไร
ต้อนรับเข้าสู่ร้านพี่แก้วช็อปนะคะ
ถ้ามันขึ้นมืดๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ของพี่มันเจอแต่มันขึ้นค้างว่า
ก็แนะนำในเรื่องของยาสีฟันวันเดอร์สมายไปแล้วนะคะ
processing ค้างไว้แล้วมันไม่ค่อย
ยาสีฟันวันเดอร์สมายตรงนี้ค่ะ ใช้ดีบอกต่อหนึ่งหลอดใช้ได้นานยาวๆ
ซึ่งมันเป็นสองวันล่าสุดเนี่ย
สองถึงสามเดือนเลยนะคะ
แล้วพี่ก็เอานั้นออกหมดเลยแล้วก็ลองไปปรับใหม่แล้วก็มาอัพดูเอาปุ๊บปกติมันขึ้น processing แล้วก็มันก็จะขึ้นเลขว่า
อ่าตัวต่อไปที่พี่แก้วขอแนะนำนะคะจะเป็นตัวที่พี่แก้วถนัดแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ขายมาต่อเนื่องมากกว่า สี่ถึงห้า ปีแล้วอะค่ะ จะเป็นตัวภูคาวค่ะ ภูคาวสมุนไพรไทยนะคะ ตรงนี้เป็นสารสกัดจากพลูคาวนะคะ แล้วก็มะขามป้อมนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสริมไปด้วยตัวเบต้ากลูแคนนะคะ เบต้ากลูแคนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการทำให้เราจะไม่เกิดก้อนเนื้อนะคะ มันก็เลยดีตรงที่ว่าทานไปแล้วค่ะ ป้องกันได้หลายโรคสำหรับคนที่เป็น เอช ไอ วี หรือว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ เป็นหวัดบ่อยนะคะ แพ้อากาศ แพ้เกสรดอกไม้นะคะ ผดผื่นตรงนี้ค่ะ ช่วยได้ค่อนข้างดี ทานสำหรับคนที่มีอาการอยู่แล้วนะคะ แนะนำทาน สอง แคปซูลต่อวัน แต่ถ้าเป็นเร่งด่วน เป็นหวัดด้วย ปวดหัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำทานวันละสองครั้ง แต่สำหรับท่านที่ทานเพื่อเสริมภูมินะคะ บำรุงดูแลภูมิของเรานะคะ แนะนำทานต่อเนื่องวันละหนึ่งแคปซูลได้เลยนะคะ เพราะพี่แก้วก็ทานต่อเนื่องค่ะ หนึ่งแคปซูลนะคะ ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เป็นยุคโควิดตอนนี้ทานมาก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปอะค่ะ ก็จะเป็นแนะนำเป็นตัวหมูหยองดีค่ะ หมูหยองดีของเราตัวนี้นะคะ อร่อยทานง่ายนะคะ สำหรับคุณแม่ๆนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ไม่ได้ออกไปหรือว่ามีผู้ป่วยมีผู้สูงอายุมีเด็กน้อยอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวหมูหยองดีมีทั้งแบบซองเดียว ยี่สิบ บาท หรือว่าจะซื้อเป็นยกลังยกแพ็คเอาไว้ทำบุญนะคะ เอาไว้พกพาไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเอาเป็นมื้อเช้าของ
เลื่อนลงมาอีกเลื่อนเลยเนี่ยเลื่อนเข้ามา
เด็กน้อยนะคะทานกับข้าวต้ม ทานกับข้าวสวย
มาเรื่อย
ทานกับข้าวเหนียวจิ้มเอาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อร่อยมากนะคะ หมูหยองดีนะคะ ใหม่ๆยกกล่องยกลังนะคะ ราคาดีมากนะคะ ไม่ต้องไปเดินหาซื้อให้ลำบากนะคะ หมูหยองดีเราก็มีนะคะ ถ้าเป็นซองเดียวค่ะ ยี่สิบ บาทนะคะ ยกแพ็ค ยกกล่อง ยกลังอะค่ะ ราคาจะย่อมเยาถูกลงนะคะ ลองเลือกดูในถุงส้มก่อนได้นะคะ
ๆแล้วก็ค่อยเลื่อนลงไปแล้วค่อยหา เปอร์เซ็นต์ออกไป
ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ
จริงๆไม่เอาออกก็ได้เอาออกก็ได้แต่
ลองเลือกดูสินค้าในตะกร้าก่อนได้นะคะ ถ้ามีสินค้าตัวไหนที่ชอบนะคะ
อืม
ก็กดลงตะกร้าไว้ก่อนนะคะแล้วก็
ไม่ใช่คือเขาเขาไม่เอาออกเราจะได้ประเมินได้ว่าสมมติว่าห้าเปอร์เซ็นต์
กดรับโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็มีโค้ดจัดส่งฟรีด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
เราจะได้ไม่ตกใจว่าเฮ้ย ห้าหมื่นทำไมขึ้นแค่
กดรับไว้ก่อนเลยนะคะซื้อสินค้าในไลน์อะค่ะ
ร้อยเดียวอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะได้ประเมินได้ว่าโอเค
พร้อมกับส่วนลดก็จะได้ส่วนลดนะคะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะตรงนี้ค่ะ
ขั้นต่ำมันห้าเปอร์เซ็นต์นะที่เราเอาเราก็จะคำนวณรายได้เราได้คร่าวๆอะ
อ่าหมูหยองดีเราก็มีแล้วเนาะทีนี้อะค่ะวิตามินที่อ่าแนะนำไปอะค่ะพอเราทานวิตามินแล้วใช่ไหมคะผิวพรรณของเราอะค่ะดีใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะต้องมีในเรื่องของตัวครีม
ท้องเนี่ยเอาออกจริงๆมันก็ได้ตังค์ สองเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้ก็ประมาณก็ได้ก็ได้ เมื่อก่อนเราเราได้แต่ยอด ขายเราไม่ได้ค่าคอม
ที่ทาด้วยนะคะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะฟาบิโอเอ้า อ่าใช่ค่ะฟาบิโอค่ะตรงนี้นะคะกระปุกสีทองเลยค่ะฟาบิโอ นะคะอันนี้ใช้เองใช้จริงนะคะเนี่ยค่ะเนื้อครีมเป็นสีเหลืองนะคะ ครีมนมผึ้งรกแกะค่ะนมผึ้งก็ว่าดีอยู่แล้วแถมยังเสริมรกแกะเข้าไปอีกนะคะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะตรงนี้ครีมนมผึ้งรกแกะนะคะแนะนำเลยค่ะโปรโมชั่นอยู่ที่หนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับท่านไหนที่หาครีมทาหน้าแพ้มาเยอะนะคะก็จะแนะนำเป็นตัวฟาบิโอครีมนมผึ้งรกแกะนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะตัวนี้ค่ะอ่าพี่แก้วกดโค้ดส่วนลดให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ เข้ามานะคะเก็บโค้ดส่วนลดก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะแจกโค้ดส่วนลดให้ตลอดไลฟ์เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะลองเลื่อนดูในตะกร้าก่อนได้นะคะมีสินค้าตัวไหนที่ชอบอะค่ะเลื่อนดูได้เลยนะคะเกิดมีสินค้าที่กำลังอยากจะซื้ออยู่แล้วก็กดเลือกกดดูกดใส่ไว้ในตะกร้าได้ก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินหาซื้อนะคะเพราะว่าซื้อในนี้ค่ะได้โค้ดส่วนลดด้วยได้การจัดส่งฟรีด้วยแถมยังได้คอยไปเป็นส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยอยากให้กดไว้ในตะกร้าไว้ก่อนนะคะ พี่แก้วกดโค้ดส่วนลดให้แล้วนะคะตรงนี้ก็รับได้เลยนะคะส่วนในตะกร้าของเราอะค่ะลองเลื่อนดูนะคะมีสินค้าที่ตัวไหนที่ชอบอะค่ะก็กดใส่ตะกร้าไว้ได้ก่อนเลยนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะจะขออนุญาตแนะนำเป็นพี่แก้วแนะนำเป็นขอแนะนำเป็นตัว อ่า เอ ซี เกต คอลลาเจนนะคะของพี่เอสุปชัยนะคะ ใช้เวลา ในการคิดค้นสูตรมากกว่าสองปีทานเองมากกว่าหนึ่งปีนะคะตรงนี้พี่เอเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วก็ทานเองถึงจะกล้าเอาออกมาขายนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะลองเลือกดูสินค้าในตะกร้าก่อนได้นะคะมีสินค้าตัวไหนที่กำลังต้องการหาซื้ออยู่อะค่ะกดรับส่วนลดได้เลยนะคะพี่แก้วกด
ไม่ต้องแตกแบบ
โค้ดส่วนลดไว้ให้แล้วนะคะ
จะ
กดรับส่วนลดนะคะแล้วก็กดสินค้าในตะกร้าสั่งซื้อในไลน์อะค่ะโค้ดส่วนลดนะคะใช้ได้เลยนะคะอ่า เอ ซี เ ค คอลลาเจนตัวนี้ค่ะชงได้กับน้ำ
ยังไม่ได้มันละลายไป
เย็นน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำผลไม้ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบพี่เอนะคะก็จะแนะนำเป็นตัว เอ ซี เค คอลลาเจนนะคะตัวนี้ชงได้กับน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นน้ำผลไม้นะคะหรือว่าจะปั่นเป็นสมูทตี้ก็อร่อยมากนะคะตรงนี้แนะนำเลยพี่เอค่ะคิดค้นสูตรมากกว่าสองปีทานเองมากกว่าหนึ่งปีนะคะแล้วก็ เกิดผลลัพธ์ก่อนนะคะ ที่พี่เขาไปตีแบดกับทีมชาติลดหุ่นให้ผอมลงอัดตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ เอ ซี Collagen นะคะ และตอนนี้ที่ออกงานต่างๆที่ใส่ชุดสวยๆไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ เพราะว่าทานตัวนี้อย่างต่อเนื่องพี่เอทานแบบ หนักมากค่ะ วันละหกซอง ครั้งละสองซอง ทานทุกวันนะคะ แต่เราอะค่ะ อาจจะเริ่มต้นนะคะ อยากสวยตามพี่เอก็ค่ะ แนะนำวันละซองถึงสองซองอะค่ะ ได้เลยนะคะ กับน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าน้ำเย็นก็ยิ่งอร่อยนะคะ ใส่ผลไม้หรือเป็นสมูทตี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับ เอ ซี Collagen ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แก้วกดส่วนลดให้นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ กดรับส่วนลดได้เลยนะคะ แล้วพี่แก้วก็จะมีแจกโค้ดส่วนลดตลอดการไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็จะมีคอยให้นะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่อยู่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคอยแจกไว้ให้ด้วยนะคะ ลองเลื่อนดูในถุงส้มก่อนนะคะ ว่าตัวไหนที่เราชอบนะคะกำลังตามหาอยู่นะคะ ในกลุ่มของวิตามินของกินของใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมะขามมะม่วงแช่อิ่มวันนี้เราก็มีมาให้นะคะ หรือว่าริปที่ทาเราไม่ติดแมสตรงนี้เราก็มีมาให้นะคะ ลองเลือกดูก่อนได้นะคะ จะมีโค้ดส่วนลดให้อะค่ะ ตลอดไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แก้วกดโค้ดส่วนลดให้นะคะ อ่า โค้ดส่วนลดมาแล้วค่ะ